มาอีกแล้วทุกคน มื้อนี้ก็สิทำการเดินทางไปทำงานนะคะ แต่สิแตกต่างออกไปในแต่ละมื้อนะคะ มันสิแตกต่างจากทุกๆมื้อนะคะ ประเด็นก็คือ ต้องขี่รถอีกคันหนึ่งไปร้านนะคะ เพราะว่ารถที่เฮาเคยขี่นั่นมันจอดอยู่ร้านนะจ๊ะ เฮาก็ทำการเดินทางไปกับพี่ชายนะคะ โดยการขี่รถคอกของลาวไปนะคะ คันนี้ล่ะ หนทางที่ทุลักทุเลนะคะ โดยการยืนนะคะ แล้วเฮาก็มีเพื่อนร่วมทางนำกันสองท่านนะคะ <laughs> ผู้หนึ่งก็สิมีความชอบใจในการนั่งท้ายกระบะเป็นอย่างมากนะคะ นี่แล่นเข้ามาสักพักก็ได้เข้ามาในตัวเมืองแล้วนะคะ เพราะเพิ่นก็ไปบอกพ่อเพิ่นว่าให้ขับดีๆแน่นะจ๊ะ หลังจากนั้นเฮาก็จอดซื้อเกิบให้อ้ายนะคะ อ้ายลาวจอดซื้อเกิบใหม่นะคะ รองเท้าใหม่นะคะ หลังจากนั้นเฮาก็ทำการเดินทางต่อนะคะ เพื่อที่จะไปร้าน แต่ก็ไปบ่ทันได้ฮอดดอก ก็จอดซื้อปิ้งไก่ก่อนหิวนะคะ นี่ก็บริการเอาเองคือเก่านั่นล่ะ เฮ็ดได้ทุกหน้าที่ เฮ็ดได้ทุกตำแหน่งอีหลีสองคนนี้ หลังจากที่ซื้อเสร็จสรรพเรียบร้อย ข้อยก็เป็นผู้ถือปิ้งไก่บัดนี้ล่าสุด ถือปิ้งไก่ให้นะคะ แล้วก็ยืนท้ายนะคะ แล้วอ้ายลาวก็ขับรถต่อไป ก็ทำการเดินทางเข้าไปในร้านนะคะ คันอ้ายลาวขับรถบ่ต้องห่วงนะคะ บ่มีช้าจ้ะ มีแต่รวดเร็วและทันใจอีหลี หลังจากที่มาฮอดร้านแล้ว เฮาก็เตรียมขึ้นของ ขึ้นของเรียบร้อยก็ขึ้นคันนั้นคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวออกเดินทางจ้า ส่วนพิกัดของหนูนั้น กะไปพิกัดแรกนะคะ นี่ทำการเดินทางลัดทุ่งลัดท่าไปฮอดมาถึงแล้วนะคะ บินเดี่ยวฟ้า มาฮอดกะพ้องัวแล่นบุบบัมบุบบัมอยู่ทุกคนเอ้ย หลังจากนั้นก็ หลังจากที่ไปเล่นนำงัวมานะคะ ก็ทำการมาเบิ่งท้ายรถให้เพิ่นนะคะ เพื่อที่จะทำการถอย เพื่อที่จะเอากากเบียร์ลงนะคะ ตั้งกล้องไว้รอบแรกมืดตึ๊บ ล่าสุดก็ต้องได้มายืนถ่ายเองซะก่อนนะคะ นี่อ้ายลาวก็เคลียร์พื้นที่เอาของเก่าออกนะคะ เพื่อที่จะเอาของใหม่ลง หลังจากนั้นเฮาก็เปิดท้ายรถนะคะ เพื่อที่จะทำการเอากากเบียร์ลงนะคะ อยู่บนรถคันนี้ก็คือ 100 กระสอบค่ะ นี่มีเรื่องเม้ามอยซอยเก่าล่าสุดคือ ว่าสิให้อ้ายลาวถ่ายวิดีโอ ข้อยก็แบกประมาณสี่ห้าถุงนี่ล่ะให้เบิ่ง สรุปคือลาวลืมกด หลังจากที่เฮาส่งรอบแรกเสร็จแล้ว เฮาก็มาขึ้นรอบสอง ขึ้นรอบสองแล้วแล้ว เถ้าแก่ก็บอกเดินทางปลอดภัยนะ หลังจากเดินทางมาถึงที่หมายปลายทางเรียบร้อยแล้วนะคะ ประเด็นสำคัญคือโทรหาลูกค้า ลูกค้าตัดสายจ้า เพราะฉะนั้นแล้วต้องทำความเข้าใจเจรจากันใหม่นะคะ หัวหน้าแจ้งมาว่าพิกัดหม่องนี้ 50 กระสอบนะคะ แต่ว่ามาฮอดแล้วมันบ่แม่นแบบนั้นนี่ติ ของแม่ 10 กระสอบเด้อล่ะ ของน้า 10 กระสอบเด้อนะ ของพ่อใหญ่ 20 เด้อลูก แม่เจ้า อยากบอกอยู่ ล่าสุดก็โทรหาหัวหน้าอีกรอบ สรุปแล้วหัวหน้าบอกว่าเอาตามเพิ่นบอกเลย สรุปแล้วก็เลยทำตามหัวหน้าบอก ลงหม่องนี้ 10 อีกหม่อง 20 ที่เหลือก็หม่องละ 10 จ้า หลังจากพิกัดต่อไปเฮาก็ทำการกินซะก่อน เนื่องจากว่าหิวข้าวแฮง หนีบ่ม้มก้มบ่หวิดกับลูกชิ้นคือเก่า นี่กำลังเดินทางไปอาจสามารถเด้อค่ะ เดินทางมาสักพักใหญ่ๆหนึ่งก็ได้มาถึงแล้วนะ เป็นพิกัดสุดท้ายของมื้อค่ะ หลังจากที่มาฮอดแล้วก็ทำการเอาลงนะคะ ส่งบิลส่งหยังเก็บเงินนะคะ แล้วก็เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย